สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมประเดิมสนามของทัพลูกยางสาวไทยในศึกซีเกมมาฝากกัน กับความคิดเห็นของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้เห็นฟอร์มนัดแรกของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในยุคไร้เหล่าเซียน ที่ทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการตบเอาชนะทีมชาติ Philippines ไปได้แบบขาดลอย 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-13 และก็ 25-14 ซึ่งจากการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในแมตช์นี้ แฟนวอลเลย์บอลชาติเจ้าภาพที่หวังจะเป็นคู่ชิงเหรียญทองกับไทยเราเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงผลงานของนักตบสาวไทยเราว่า ไทยนั้นยังคงโดดเด่นไปจากส่วนที่เหลือของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงการเล่นของทีมชาติไทยว่า การโจมตีของไทยนั้นรอบด้านเบอร์ 18 และ 19 เล่นกันได้ดีเลย ตีบอลด้วยโมเมนตัมที่ดี สามารถตีไล่เส้นแนวลึกได้ดีมาก เวียดนามก็มีโมเมนตัมในการตีที่คล้ายกัน แต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพมากเท่า ผู้เล่นเบอร์ 4 และ 12 ก็ค่อนข้างดีเช่นกัน บอล 2 ของไทยก็ดีที่สุดใน 5 ทีมเลย โดยรวมแล้วไทยนั้นแน่นมาก มันจะยากสำหรับเวียดนาม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปด้วยว่า ฉันต้องยอมรับเลยว่าไทยนั้นคือของจริง บอล2นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปอีกว่า พรพรรณนั้นแตกต่างจากตัวเซตของทีมอื่นๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมอีกหนึ่งผู้เล่นของไทยเราไปอีกด้วยว่า ชัชชุอรเนี่ยมีความสูง1เมตร78แต่ว่าดูเหมือนเมตร90เลย การโจมตีดูดีมาก ดูคล้ายกับคิมเลย ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงเหน็บแนม Philippines ว่า ไหนล่ะ Philippines บอกว่าจะเอาเหรียญทอง ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็จึงได้กล่าวว่าอัจฉราพรนั้นตีได้อย่างน่ากลัว และได้ปลุก Philippines ตื่นจากความฝันในการได้เหรียญทองตั้งแต่หลังจากจบเซตแรก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ต่อแบบทีเล่นทีจริงว่า ปล่อยไทยมาให้เวียดนามรับมือเถอะ ส่วนคนต่อมาก็แสดงมุมมองเปรียบเทียบระหว่างไทยกับเวียดนามว่า ถ้าเวียดนามนั้นมีการผ่านบอลที่ดี แล้วก็มี B1 ที่ดี มันจะดีเพียงพอที่จะสู้กับไทยได้ แต่จากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า เวียดนามเองเนี่ยก็ควรที่จะตื่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ Philippines เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า ตื่นกันได้แล้วทุกคน ไทยไม่มี 6 เซียนแล้ว แต่ 6 ผู้เล่นชุดใหม่ที่มีพรพรรณก็ไม่ได้มีผลงานที่แย่เช่นกัน มันทำให้ต้องขนลุก ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมถึงศักยภาพของทีมชาติไทยเราว่า ไทยนั้นเหนือชั้น B1 นั้นดีมาก ทุกตำแหน่งนั้นเพียบพร้อม พรพรรณนั้นไม่แพ้นุสราเลย และต้องยอมรับด้วยว่าตำแหน่ง MB ของไทยก็ยอดเยี่ยมในการดึงดูด OP และ OH ซึ่งเป็นบางสิ่งที่คู่ MB ของเวียดนามทำไม่ได้ ก็หวังว่าในอนาคตเราจะเติบโตมากขึ้น ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานของไทยด้วยว่า มันยากเลยที่จะตำหนิผู้เล่นไทยคนใดสักคน ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อว่า ไทยมี 6 เซียนชุดเก่า แต่ในตอนนี้มี 6 เซียนชุดใหม่อีกแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงเปรียบเปรยถึงผู้เล่นไทยที่เล่นอยู่ในต่างแดนครับว่า สินค้าจากตุรกีกับญี่ปุ่นเนี่ยส่งคืนมาแล้วเป็นเหมือนกับตัวต่างชาติเลย ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงความพ่ายแพ้ของ Philippines ที่มีต่อไทยว่า แบบนี้รอบชิงชนะเลิศมันจะยังคงเป็นทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า เวียดนามที่ไม่มีการลงทุนมีโอกาสที่จะป้องกันเหรียญเงินแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เปรียบเปรยด้วยว่า ไทยกับเวียดนามเนี่ยยังคงเป็นพี่สาวคนโตกับพี่สาวคนรองของอาเซียน ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองไปอีกว่า ผมไม่ได้ประเมินทีมชาติไทยต่ำนะ แต่ผมก็หวังว่าเวียดนามจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงคุณภาพของทีมไทยเราว่า ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยใครกันที่จะสู้ไทยได้ เทคนิคการเล่นของพวกเธอมีความแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ส่วนคนต่อมาก็มองสาวไทยเราไปอีกด้วยว่า พวกเขามีความแตกต่างในตำแหน่งบอล2รูปแบบการเล่นก็สวยงามมาก อยู่ข้างนอกจากอาเซียน ส่วนแฟนลูกยางชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกว่า ไทยนั้นเหนือกว่าทีมอื่นๆที่เหลือ1ระดับ เจเนเรชันของทุยและตูเย็นนั้นยังไม่สามารถสัมผัสกับเหรียญทองได้ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ตำหนิการเล่นของทีมชาติ Philippines ในเกมนี้ว่า ถ้าคุณเจอไทยแล้วเล่นกันแบบนี้ คุณจะไม่แพ้ได้อย่างไร ถ้าคุณต้องการเอาชนะไทย คุณต้องทำลายตำแหน่ง B1 เพื่อไม่ให้เล่นได้เร็ว แต่น่าเสียดายที่กระบวนการของ Philippines ตอนนี้กลับทำให้มันยากขึ้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาเหน็บแนม Philippines ต่อไปอีกว่า Philippines เนี่ยทำเหมือนอย่างกับเพิ่งกลับมาจากบราซิล แล้วก็เจอกับความแตกต่างของ time zone เลย พวกเธอดูง่วงนอนอะไรกัน แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองถึงสาเหตุแห่งความพ่ายแพ้ของ Philippines ว่า มันเป็นเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งมาก แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการเล่นของไทยเราว่า ไทยเนี่ยมันตีกันแบบธรรมดาเองนะ ยังไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรให้เห็นมากนัก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ไทยเล่นกันเหมือนกับฝึกซ้อมเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองคล้ายๆกันว่า กลยุทธ์การเล่นของไทยนั้นยังคงธรรมดา พวกเธอไม่ได้โชว์อะไรออกมามากนัก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาชื่นชมศักยภาพของไทยว่า ความสามารถในการตีของไทยนั้นดีมาก ตัวเซตก็ผ่านบอลต่ำได้ระยะ B1 ก็แข็งแกร่ง แผนการเล่นก็ดี มีความแข็งแรงทางด้านร่างกายด้วย ไม่สามารถมีที่ติเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้กล่าวไปถึงเรื่องบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาไทยของเราที่เคยถูกโพสต์ในสื่อของเวียดนามว่า อัจฉราพรเนี่ยเคยได้ชมเชยว่า Philippines นั้นน่ากลัวมาก แต่พอเข้าเกมจริงๆ กลับทำให้ Philippines ต้องมืดมิด ซึ่งคนต่อมาจึงได้กล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกถึงเรื่องนี้ว่า อัจฉราพรคงกล่าวว่าฉันผิดหวังมากที่มองว่า Philippines เป็นคู่ต่อกรหมายเลขหนึ่ง แต่จากตรงนี้แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาก็ได้มองว่า แต่ฉันก็คิดว่า Philippines นั้นก็เล่นกันได้ดีอยู่นะ ถ้าเจอกับเวียดนามอาจมีเซตที่ 4 หรือ 5 ได้เช่นกัน ซึ่งคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า มันเป็นความจริงที่ว่าระดับของทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่า 2-3 ก้าว Philippines มาเจอกับเวียดนามมันจะต้องน่าสนใจกว่านี้มาก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวเวียดนาม ถึงผลงานของนักตบสาวทีมชาติไทยที่ประเดิมแมตช์แรกด้วยชัยชนะเหนือทีมชาติ Philippines ได้ถึง 3-0 เซต โดยโปรแกรมนัดถัดไปของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พวกเธอจะลงสนามเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาตรง ยังไงก็อย่าลืมมารอเชียร์รอให้กำลังใจสาวไทยของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับศัพท์เทคนิคต่างๆ แอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ